มาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาในบ้านเรากันบ้างครับกับการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกครั้งที่ หกสิบเอ็ด ครับซึ่งก็เหลืออีกเพียงหนึ่งวันครับก็จะปิดฉากลงแล้ววันนี้ผลการแข่งขันเป็นอย่างไรครับไปติดตามรายละเอียดกับคุณธานทิพย์ยิ่งวิริยะครับ
มากันที่กรมการทหารช่างจังหวัดราชบุรีในการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกครั้งที่ หกสิบเอ็ด นะคะ วันนี้มีการชิงชัยด้วยกันถึง สี่สิบเก้า เหรียญทอง โดยไฮไลท์ของการแข่งขันนั้นอยู่ที่มวยสากลสมัครเล่นที่มีการชิงชัยกันถึง แปด เหรียญทองค่ะ โดยในรุ่นไลท์เวทน้ำหนักไม่เกิน หกสิบ กิโลกรัม สิบตรีสลาวุธประภัยเพชรจากกลุ่ม สอง กองทัพภาคที่ สอง พบกับสิบตรีสุภมงคลพงษ์พีระจากกลุ่ม หนึ่ง กองทัพภาคที่ หนึ่ง ฝ่ายน้ำเงิน โดยคู่นี้นะคะต่อยกันอย่างสูสี ผลัดกันออกหมัดทำคะแนนไล่เบียดกัน จนมาถึงยกสุดท้ายคะแนนเสมอกันอยู่ สามต่อสาม สิบตรีสุภมงคลอาศัยช่วงชกที่ดีกว่านะคะ ดักชกทำคะแนนก่อนจะหมดยกสุดท้ายไปแบบฉิวเฉียดเฉือนชนะไปได้ สี่ต่อสาม คะแนนคว้าเหรียญทองไปครองค่ะ วอลเลย์บอลชายรอบชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างกลุ่ม เจ็ด กลุ่มยุทธบริการแชมป์เก่าเสื้อสีแดงกับกลุ่ม สอง กองทัพภาคที่ สอง รองแชมป์เมื่อปีที่แล้วโดยเกมนี้นักตบทีมชาติทั้งสองทีมต่างโชว์ฝีมือกันอย่างสูสีนะคะ และผลปรากฏว่ากลุ่ม เจ็ด นั้นเอาชนะกลุ่ม สอง ไป สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ ยี่สิบห้าต่อสิบหก ป้องกันแชมป์ได้เป็นสมัยที่ ห้า ติดต่อกัน ส่วนรองชนะเลิศอันดับ สอง ปีนี้ตกเป็นของกลุ่ม หนึ่ง กองทัพภาคที่ หนึ่ง ค่ะ แบดมินตันทีมชายทั่วไปรอบชิงชนะเลิศกลุ่ม หนึ่ง กองทัพภาคที่ หนึ่ง พบกับกลุ่ม สอง กองทัพภาคที่ สอง แชมป์เก่าปีที่แล้วเสื้อสีชมพูนะคะโดยเดี่ยวมือหนึ่ง สิบโทสิทธิชัยวิบูลย์สินแพ้พลอาสาสมัครภูมิพัฒน์ทรัพย์กุลชนนาฏไปแบบสูสี หนึ่งต่อสอง เกม ทำให้กลุ่ม หนึ่ง ขึ้นนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ แต่อีก สาม คู่ต่อมาค่ะ กลุ่ม สอง เป็นฝ่ายเอาชนะได้หมดทั้ง สาม คู่ ส่งผลให้กลุ่ม สอง พลิกกลับมาเอาชนะกลุ่ม หนึ่ง ไปได้ สามต่อหนึ่ง คู่ ป้องกันแชมป์ไว้ได้อีกสมัยค่ะ ปิดท้ายกันที่ว่ายน้ำนะคะ วันนี้ชิงชัยกัน แปด เหรียญทอง โดยในประเภทกบ ห้าสิบ เมตรชาย พลทหารสุภกรชีวถาวรจากกลุ่มหนึ่งว่ายแต่ขอบสระเป็นคนแรกด้วยเวลา สามสิบจุดห้าสี่ วินาที และยังเป็นการทำลายสถิติของพลทหารคุณากรยิ้มสำรวย เพื่อนร่วมกลุ่มที่เคยทำไว้ที่เวลา สามสิบเอ็ดจุดสามสี่ วินาทีด้วย ขณะที่เหรียญเงินปีนี้เป็นของอาสาสมัครทหารพรานชินโชติสกุลพงศ์จากกลุ่ม สอง ที่ทำเวลาได้ สามสิบเอ็ดจุดสี่ห้าหนึ่ง วินาทีค่ะ สำหรับพิธีปิดการแข่งขันนะคะ จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ ที่สนามกีฬากลางศูนย์กีฬากรมการทหารช่างนะคะ ซึ่งทางททบห้านั้นจะถ่ายทอดสดให้ชมกันตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ช่วงนี้เชิญกลับไปทางสถานีค่ะ
ครับก็ขอบคุณคุณธานทิพย์ด้วยครับสำหรับพิธีปิดพรุ่งนี้ก็ติดตามการถ่ายทอดสดกันได้ครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกครับโดยสองทีมในไทยพรีเมียร์ลีกครับทั้งพัทยายูไนเต็ดแล้วก็การท่าเรือไทยครับก็ถูกโทษปรับทีมละ เจ็ดหมื่น ครับพร้อมกับห้ามแฟนบอลเข้าเชียร์ในบ้านทีมละสองนัดครับ โดยความคืบหน้ากรณีเหตุวุ่นวายในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกระหว่างโลมาฟ้าขาวพัทยายูไนเต็ดกับสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือไทย
มันช่วย พัฒนา คุณภาพวินัยดังกล่าวจึง
เอฟซีเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับที่สนามสถาบันการพละศึกษาชลบุรี
ปรับมาเป็นบทลงโทษดังนี้นะครับ สองนัด นะครับก็คือ
ล่าสุดบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกและสมาคมฟุตบอลครับนำโดยพลตำรวจโทวรพงษ์ชิวปรีชาประธานคณะกรรมการพิจารณามารยาทวินัยและข้อประท้วง
ห้าม กองเชียร์ ของทีมพัทยาเข้าชม การแข่งขัน ในนัดที่พัทยาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน
ได้พิจารณาตัดสินโทษเป็นการทะเลาะวิวาทที่ไม่ร้ายแรงครับมีโทษปรับทีมละ
ในรายการ
ห้าหมื่น บาทและก็ลงโทษที่ปล่อยให้กองเชียร์ลงไปในสนามแข่งขันปรับอีกทีมละ สองหมื่น บาทรวมปรับทีมละ เจ็ดหมื่น บาทครับอีกทั้งห้ามกองเชียร์ของทั้งสองทีมเข้าชมการแข่งขันนัดในบ้านทีมละสองนัด
มันมีการตีกัน
และสำหรับแฟนบอลผู้ที่ถือธงครับที่เป็นต้นเหตุของการวิวาทในครั้งนี้ก็ให้การท่าเรือไทยส่งรูปให้บริษัทไทยพรีเมียร์ลีกภายใน สาม วันเพื่อห้ามไม่ให้บุคคลดังกล่าวเข้าชมการแข่งขันไทยพรีเมียร์ลีกตลอดฤดูกาลอีกด้วย
ห้ามห้ามกองเชียร์เข้าชมในนัดที่ท่าเรือเป็นเจ้าบ้านสองนัด แล้วก็ปรับ กรณีที่กองเชียร์ทะเลาะวิวาทห้าหมื่นปรับกรณีกองเชียร์ลงสนามสองหมื่น ทีมท่าเรือไปสืบสวนหาตัว กองเชียร์คนนี้มานะครับแล้วส่งภาพถ่ายของกองเชียร์คนนี้มาให้ไทยพรีเมียร์ลีกภายในสามวัน
ครับและสำหรับข่าวกีฬาค่ำนี้ลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
การต่อสู้ระหว่างกลุ่มต่อต้านและกลุ่มภักดีประธานาธิบดีลิเบียยังคงดำเนินอย่างดุเดือด วันนี้กองทัพลิเบียทิ้งระเบิดโจมตีฐานที่มั่นกลุ่มกบฏในเมืองลาสตานูปอย่างน้อยสี่ครั้ง
ตำรวจภูธรภาคหกระดมกำลังไล่ล่าขบวนการค้ายาเสพติดนะคะหลังส่งมอบยาบ้าบริเวณรอยต่อจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดอุตรดิตถ์โดยยึดยาบ้าได้กว่า สองล้านหกแสนเม็ดและยาไอซ์อีกกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมแต่ว่าผู้ต้องหานั้นหลบหนีไปได้ค่ะ ยาบ้า เก้าแสนแปดหมื่นหกพัน เม็ดและยาไอซ์ สี่สิบแปด กิโลกรัมเป็นของกลางที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามหนึ่งหก อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับตำรวจภูธรชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกตรวจยึดได้หลังจากออกลาดตระเวนในพื้นที่รอยต่อจังหวัดพิษณุโลกและอุตรดิตถ์ หลังพบกลุ่มคนต้องสงสัย แปด คนกำลังลำเลียงสิ่งของขึ้นรถยนต์ สอง คันบริเวณหน้าอุทยานแห่งชาติ น้ำตกภูสอยดาวและพยายามหลบหนี เมื่อตำรวจแสดงตัวตรวจค้นโดยยึดรถได้หนึ่งคันและยาบ้าจำนวนดังกล่าวถูกซุกซ่อนบริเวณริมน้ำห้วยห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ ห้าร้อย เมตร ส่วนรถยนต์กระบะอีกคันหนึ่งนะคะถูกตำรวจนำกำลังไล่ล่าไปถึงบ้านรักไทยหมู่ที่หกตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตระการก่อนที่คนร้ายจะทิ้งรถและก็พบยาบ้าในกระเป๋าเป้อีก สิบเอ็ด ถุงซึ่งคาดว่ามียาบ้าไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านเม็ด พลตำรวจโทอาจินโชติวงศ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกเปิดเผยนะคะว่าก่อนหน้านี้ตำรวจสืบทราบว่าจะมีการขนย้ายยาเสพติดล็อตใหญ่ออกจากพื้นที่จึงติดตามและสกัดกั้นจนยึดของกลางได้จำนวนมากส่วนคนร้ายที่หลบหนีไปได้ขณะนี้อยู่ระหว่างการระดมกำลังติดตามและขยายผล ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะตำรวจภูธรแม่อายจับนายสมพงษ์ปะลู่อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยสลักตำบลป่าแดดอำเภอแม่สวยและนายประพันธ์ปะลู่หลังสกัดจับได้บนถนนฝางแม่สวยและพบยาบ้า หนึ่งหมื่น เม็ดภายในรถยนต์ของผู้ต้องหา เบื้องต้นสารภาพว่ารับซื้อยาบ้ามาจากกลุ่มชาวเขาเผ่ามูเซอร์เพื่อนำไปจำหน่ายต่อ ขณะที่ตำรวจระบุนะคะว่าผู้ต้องหากลุ่มนี้เป็นหนึ่งในเครือข่ายค้ายาเสพติดชาวเขามูเซอร์รายใหญ่ในพื้นที่จึงยึดเงิน สองแสนสามหมื่น บาทและทองรูปพรรณพร้อมกับบัญชีเงินฝากไปตรวจสอบที่มาว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่ ญาติของนางสาวหฤทยาเหลืองสุรพีสกุลหนึ่งในหกนักศึกษาพยาบาลที่เสียชีวิตในเหตุแผ่นดินไหวที่เมืองไครสต์เชิร์ชประเทศนิวซีแลนด์เดินทางไปรับอัฐินางสาวหฤทยาที่ทีมงานตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลของไทยนำกลับมาจากนิวซีแลนด์ค่ะ พลตำรวจโทจรัมพรสุรมณีหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นตัวแทนส่งมอบอัฐินางสาวหฤทยาเหลืองสุรพีสกุลผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินแผ่นดินไหวในเมืองไครสต์เชิร์ชประเทศนิวซีแลนด์ให้กับมารดาและพี่สาวของผู้เสียชีวิตเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศล พี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกว่านางสาวหฤทยาเดินทางไปเรียนที่นิวซีแลนด์เกือบสองปีแล้วและจะถึงกำหนดการสอบขอใบประกอบวิชาชีพพยาบาลจากประเทศนิวซีแลนด์ในวันที่ สิบสอง มีนาคมแต่เกิดเหตุแผ่นดินไหวเสียก่อนความหวังของครอบครัวจึงต้องจบลงพร้อมๆกับชีวิตของน้องสาว
เรารอรับความสำเร็จของเขาอะแต่เราต้องมารับกระดูกเขาอะอืม มันมันทำใจไม่ได้หรอกค่ะน้อง เพราะว่า คือติดต่อเขามาตลอดนะคะ แล้วแบบมันปุ๊บปั๊บอะค่ะมันเร็วมากเลยอะค่ะคือเราไม่คิดว่า มันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับน้องเราอะค่ะเออ คือเราไม่คิดเลยอะค่ะ แบบ คือไม่ได้แบบว่าเออคือคนไทยสองพันกว่าคนที่ใครเชิญไงค่ะเราไม่คิดว่าเออน้องเราเป็นหนึ่งในหกคนนะค่ะ
แม้อัฐินางสาวหฤทยาถูกนำกลับมาถึงประเทศไทยแล้วแต่ครอบครัวยังต้องติดตามเงินประกันชีวิตที่ทำไว้กับโรงเรียนที่นางสาวหฤทยาเรียนอยู่เนื่องจากทางโรงเรียนอ้างว่าอาจไม่สามารถจ่ายค่าชดเชยให้ได้เนื่องจากมีการขาดส่งค่างวดซึ่งครอบครัวได้ชี้แจงไปแล้วว่าไม่ได้ขาดส่งค่างวดแต่เป็นช่วงรอยต่อระหว่างการยื่นขอต่อวีซ่า ส่วนการช่วยเหลือจากรัฐบาลนิวซีแลนด์ผู้เสียชีวิตจะได้รับเงินชดเชย ห้าพัน ดอลลาร์นิวซีแลนด์หรือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขณะที่กาชาดนิวซีแลนด์จะมอบเงินให้ผู้เสียชีวิตอีกรายละ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นิวซีแลนด์หรือประมาณ สองแสนสามหมื่น บาท ส่วนผู้เสียชีวิตอีก ห้า คนขณะนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ประสานไปยังกระทรวงการต่างประเทศเพื่อให้สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงเวลลิงตันติดต่อกับญาติผู้เสียชีวิตถึงการดำเนินการว่าจะฌาปนกิจศพที่นิวซีแลนด์หรือจะให้ส่งศพกลับมาดำเนินการที่ประเทศไทย ส่วนทีมงานพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้ว สาม คนอีกส่วนหนึ่งยังคงปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์ผู้เสียชีวิตในเหตุแผ่นดินไหวที่นิวซีแลนด์ต่อไป ประธานสภาผู้แทนราษฎรยืนยันถึงความเหมาะสมของกรอบเวลาการอภิปรายไม่ไว้วางใจภายใน สาม วัน ขณะที่นายกรัฐมนตรีเตรียมระบุถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมในการยุบสภาหลังหารือกับคณะกรรมการการเลือกตั้งในวันศุกร์นี้ค่ะ งานระดมทุนพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งจัดขึ้นภายในศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ภายใต้หัวข้อ หกสิบห้า ปีประชาธิปัตย์สร้างอนาคตไทยด้วยใจด้วยกันนอกจากจะมีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ร่วมงานยังมีพรรคร่วมรัฐบาลรวมไปถึงภาคธุรกิจร่วมงานด้วยโดยงานระดมทุนครั้งนี้เป็นการจัดเลี้ยงโต๊ะอาหารรวม สองร้อยสิบสอง โต๊ะสามารถระดมทุนเข้าพรรคกว่า หกร้อย ล้านบาท นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ใช้โอกาสนี้กล่าวถึงผลงานความสำเร็จของพรรคที่เป็นแกนนำรัฐบาลในการบริหารงานทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและการฝ่าวิกฤตทางการเมืองรวมถึงนโยบายต่างๆในการช่วยเหลือประชาชน นายอภิสิทธิ์ยังระบุนะคะว่าภายหลังหารือกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.วันศุกร์นี้ในเรื่องการจัดทำระเบียบให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญหลังจากนั้นจะดูจังหวะเวลาความเหมาะสมของการยุบสภาเพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่โดยเชื่อว่าประชาชนจะเลือกพรรคการเมืองที่ต้องการแก้ปัญหามากกว่าพรรคที่ยังยึดติดอยู่กับความขัดแย้งทางการเมือง
ผมดูจังหวะเวลาความเหมาะสมของการเลือกตั้ง ผมก็จะดูให้เหมาะสมกับสิ่งที่ผมคิดว่าดีสำหรับประเทศดีสำหรับประชาชนในการแก้ปัญหาของเขา
แต่ยิ่งใกล้การเลือกตั้งเนี่ยมันเหมือนกับกลุ่มผู้ชุมนุมมันก็จะมากขึ้นแล้วก็หยิบเอาเอาเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยมาเป็นมาเป็นไอ้นี่หรือเปล่าคะว่า
ก็ ก็ คงไม่แหละครับคงไม่แหละครับเพราะว่าผมยืนยันว่ายังไงก็ตามประเทศต้องเดินเข้าสู่การเลือกตั้งและผมเห็นว่าท่ามกลางความเดือดร้อนและปัญหาที่มันมีความเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยการที่จะมีรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นวิธีการในการกำหนดทิศทางของการแก้ปัญหาได้ดีกว่ามันเป็นเวลาที่ค่อนข้างจะเหมาะสม
นายชัยชิดชอบประธานสภาผู้แทนราษฎรระบุว่ากรณีพรรคเพื่อไทยทักท้วงการกำหนดวันอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ไม่ตรงกับที่วิปรัฐบาลและวิปฝ่ายค้านตกลงกันไว้โดยนายชัยยืนยันถึงความเหมาะสมให้อภิปรายภายในกรอบเวลาสาม
ร้อยห้าสิบสี่ ที่เรา
วันตามที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้เสนอมาโดยไม่ทราบถึงข้อตกลงของวิปสองฝ่ายก่อนหน้านี้
พิจารณาเสร็จแล้วนี้โปรดกดปุ่มเห็นด้วย ท่านผู้ใดไม่เห็นชอบ ในข้อสังเกตนี้โปรดกดปุ่มไม่เห็นด้วย
ผู้บัญชาการทหารอากาศในฐานะอดีตกรรมการศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินได้กล่าวถึงกรณีที่ฝ่ายค้านจะนำเรื่องกรณีการวางเพลิงห้างเซ็นทรัลเวิลด์ไปอภิปรายในสภาว่าไม่กังวลที่จะมีการกล่าวหากองทัพว่าเป็นผู้กระทำ
เหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยมันมีทหารเข้าไปจริงเนี่ย มันก็คง พิสูจน์ได้นะครับ เพราะว่าขบวนการอะไรต่างๆเนี่ย จะเห็นได้ว่าเข้าสู่กระบวนการที่ กระบวนการยุติธรรมมาตามลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คงจะให้กระบวนการยุติธรรมเป็นคนตัดสินนะครับ ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งออกมาพูด แล้วก็มาอ้างโน่นอ้างนี่ แล้วก็จะมาโยนว่า ทหารเป็นคนทำซึ่งมันไม่ยุติธรรมนะครับ